ติดฉนวนกันความร้อนแล้วแต่ทำไมบ้านยังคงร้อนอยู่เป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโอจากช่อง Living Something ครับวันนี้เราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฉนวนกันความร้อนถ้าเราติดฉนวนกันความร้อนไปแล้วนะครับป้องกันแล้วทุกวิถีทางแต่ทำไมบ้านเรายังคงร้อนอยู่สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับการติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับแล้วพบว่าบ้านไม่ได้เย็นอย่างที่คาดไว้นะครับจริงๆแล้วอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นร่วมด้วยนะครับเนื่องจากว่าการที่เราติดตั้งฉนวนกันความร้อนในบริเวณของผนังหรือว่าตัวของหลังคาเองเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราจำเป็นที่จะต้องไปดูสาเหตุด้วยว่ามีจุดอื่นๆที่ทำให้ความร้อนนั้นเล็ดลอดเข้ามาภายในบ้านของเราได้หรือไม่รวมถึงในส่วนของการระบายความร้อนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันที่จะช่วยให้บ้านของเรานั้นเย็นขึ้นและก็ลดปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าปริมาณความร้อนเนี่ยมันมาจากทางไหนบ้างที่เข้ามาภายในบ้านของเราหลักๆเลยนะครับปริมาณความร้อนเนี่ยเข้ามาจากแสงแดดซึ่งแสงแดดนะครับส่องเข้ามาภายในบ้านของเราโดยเฉพาะใครที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับหรือว่าในส่วนของทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยก็จะมีปริมาณแสงแดดที่ผ่านเข้ามาภายในบ้านเนี่ยมากกว่าคนที่อยู่ในส่วนของอาคารชุดซึ่งถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปเนี่ยปริมาณแสงแดดที่ลงมาตกกระทบภายในบ้านเนี่ยกว่า 70% นะครับจะอยู่บริเวณของหลังคาส่วนที่เหลืออีก 30% นะครับก็จะเล็ดลอดเข้ามาบริเวณของด้านแต่ละด้านของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผนังหรือในส่วนของกระจกหรือว่าประตูหน้าต่างนั่นเองส่วนที่2นะครับก็เกิดจากปริมาณความร้อนที่สะสมอยู่ภายในตัวบ้านก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาได้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของฉนวนกันความร้อนก่อนนะครับโดยปกติแล้วสมมุติว่าเราเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนในแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมฟอยล์โพลีเอทิลีนโฟมหรือว่า air bubble หรือว่าในส่วนของฉนวนกันความร้อนที่เป็นใยแก้วกันความร้อนนะครับทั้ง4ตัวนี้นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการสะท้อนความร้อนแล้วก็ป้องกันความร้อนนะครับไม่ให้เข้ามาภายในบ้านของเราโดยการติดตั้งนะครับเราจะติดตั้งบริเวณของโถงหลังคาซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อป้องกันปริมาณความร้อนเนี่ยให้เข้ามาภายในโถงของหลังคาของเราน้อยที่สุดซึ่งฉนวนกันความร้อนที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะครับที่มีความสามารถในการลดปริมาณหรือว่าป้องกันความร้อนได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือฉนวนใยแก้วกันความร้อนนั่นเองโดยปกติแล้วนะครับเราจะติดตั้งในส่วนของฉนวนกันความร้อนที่เป็นฉนวนใยแก้วกันความร้อนเนี่ยบริเวณเหนือแปนะครับของโครงสร้างหลังคาหรืออาจจะติดตั้งบริเวณเหนือฝ้าเพดานเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยฉนวนใยแก้วกันความร้อนเองเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉนวนใยแก้วที่เป็นม้วนหรือเป็นฉนวนใยแก้วที่เป็นแบบแผ่นเราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับคราวนี้เมื่อเราติดตั้งฉนวนกันความร้อนไปแล้วแต่เรายังคงรู้สึกว่าบ้านยังคงร้อนอยู่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับอันนี้ต้องแยกก่อนนะครับว่าการติดตั้งฉนวนกันความร้อนเนี่ยบริเวณหลังคาหรือว่าฝ้าเพดานนะครับจะช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดนะครับที่ส่องเข้ามาบริเวณของหลังคาเนี่ยไม่ให้เข้ามาภายในตัวบ้านหรือว่าฝ้าชายคาของเราได้แต่อย่าลืมนะครับว่าบ้านของเราเนี่ยยังมีพื้นที่อื่นๆที่สามารถรับความร้อนจากภายนอกบ้านของเราได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผนังนะครับในแต่ละด้านของบ้านซึ่งแสงแดดเองเนี่ยเขาสามารถที่จะส่องผ่านเข้ามาบริเวณที่เป็นช่องเปิดต่างๆบริเวณที่เป็นประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกนะครับรวมถึงปริมาณความร้อนนะครับที่ไม่สามารถที่จะระบายออกไปจากตัวบ้านของเราได้ นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้บ้านของเรายังคงร้อนอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะติดตั้งในส่วนของฉนวนกันความร้อนบริเวณของหลังคาเหนือฝ้าของเราไปแล้วก็ตาม ในบริเวณอื่นๆของบ้านเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องทำการปรับปรุงเช่นเดียวกัน เช่น ในกรณีที่เป็นหน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างใสๆมีกระจกเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องติดในส่วนของฟิล์มกันความร้อนนะครับหรือว่าฟิล์มกันแดดเพิ่มเติมก็เพื่อลดปริมาณแสงแดดแล้วก็ปริมาณความร้อนเนี่ยให้เข้ามาภายในบ้านของเราน้อยที่สุด หรือบางท่านเนี่ยอาจจะใช้วิธีการติดตั้งในส่วนของไม้ระแนงต่างๆนะครับในการลดทอนความร้อนนะครับหรือว่าบังแสงแดดลงประมาณสัก 30% 50% ในส่วนของผนังนะครับเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการทำผนังเบาเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ติดตั้งในส่วนของฉนวนกันความร้อนเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อลดปริมาณความร้อนเนี่ยให้เข้ามาภายในบ้านของเราน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโพลีเอทิลีนโฟมหรือว่าตัวแผ่น PE ของเรานะครับหรือใช้ในส่วนของฉนวนใยแก้ว ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันความร้อนไม่ให้เข้ามาภายในบ้านของเราได้อีกด้วย หรือถ้าใครที่กำลังจะก่อสร้างบ้านนะครับหรือว่ากำลังทำบ้านอยู่เนี่ยก็อาจจะพิจารณาในการทำผนังเป็นผนัง 2 ชั้น เพื่อป้องกันความร้อนไว้ตั้งแต่แรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการกักอากาศไว้ตรงกลาง หรือว่าจะใช้ในส่วนของโฟมที่เป็นโฟมแผ่นสีขาวเนี่ยใส่เข้าไปในบริเวณตรงกลาง ระหว่างช่องผนังนะครับทั้ง 2 ด้านเนี่ยตัวโฟมหรือว่าอากาศเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับป้องกันความร้อนจากภายนอกเนี่ยไม่ให้เข้ามาภายในบ้านของเราได้อีกด้วยสำหรับการระบายความร้อนนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับนอกจากการที่เราจะป้องกันความร้อนไม่ให้เข้าบ้านแล้ว ในกรณีที่เป็นฝ้าชายคารอบๆบ้านของเราเราสามารถเลือกในส่วนของฝ้าชายคาที่มีรูระบายความร้อน หรือว่าสามารถที่จะระบายอากาศได้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลย ที่จะช่วยระบายอากาศที่มีความร้อนสูงบริเวณโถงหลังคาเนี่ยออกไปจากบ้านของเราได้ หรือถ้าบางบ้านอาจจะใช้วิธีการติดตั้งลูกหมุนนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะระบายอากาศภายใต้หลังคาของเราได้เช่นเดียวกัน รวมถึงนะครับใครที่มีงบประมาณเพียงพอก็สามารถติดตั้งระบบที่เรียกว่า Active Airflow System นะครับเขาจะเป็นระบบในการดึงอากาศจากภายนอกบ้านเข้ามา แลกเปลี่ยนนะครับหมุนเวียนภายในบ้านของเรา แล้วก็ปล่อยอากาศที่มีอุณหภูมิสูงนะครับภายใต้โถงของหลังคาเนี่ยออกไปนอกบ้านของเรา ก็จะเป็นการลดอุณหภูมิความร้อนนะครับที่อยู่ภายในบ้านของเรารวมถึงบริเวณโถงของหลังคาของเราเนี่ยได้อีกด้วย หรือถ้าใครนะครับต้องการที่จะติดตั้งในส่วนของระบบแลกเปลี่ยนความร้อน แล้วก็สามารถที่จะดึงอากาศจากภายนอกนะครับเข้ามาภายในบ้านของเราเพื่อให้หมุนเวียนแล้วก็ดึงอากาศเสียจากภายในบ้านของเราออกไปนอกบ้านของเราได้ด้วย ก็สามารถติดตั้งระบบที่เรียกว่า ERV ได้นะครับ ERV นะครับก็คือเป็นระบบในการแลกเปลี่ยนอากาศแล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ โดยเขาจะมีแกนแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยอยู่ภายในตัวเครื่อง ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ในการปรับอุณหภูมิอากาศจากภายนอกบ้าน ที่จะดูดเข้ามาภายในบ้านเนี่ยผ่านระบบการกรองเนี่ยให้มีอุณหภูมิลดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยอากาศที่เราดูดเข้ามาภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นอากาศที่เย็นลง รวมถึงระบบนี้เนี่ยเขาก็จะดึงอากาศที่อยู่ภายในบ้านของเราที่เป็นอากาศร้อนแล้วก็อากาศเสียเนี่ยปล่อยออกไปนอกบ้านนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้อากาศสะอาด แล้วก็ได้อุณหภูมิภายในบ้านที่ลดลงนะครับ ก็เป็นระบบที่น่าสนใจ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นวิธีการที่ประหยัด แล้วก็สามารถทำได้ทุกบ้านนั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบริเวณรอบๆบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ การทำสวน การทำน้ำตกต่างๆนะครับ หรือว่าบ่อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วย ลดปริมาณความร้อนให้เข้ามาสู่ภายในบ้านของเราน้อยลงได้อีกด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้วิธีการแบบไหนในการที่จะป้องกันความร้อนให้เข้าสู่ตัวบ้านของเราน้อยที่สุดรวมถึงการระบายความร้อนที่อยู่ภายในบ้านของเราออกไปด้านนอกให้มากที่สุดก็จะทำให้บ้านของเรานั้นเย็นลงนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่สร้างสุขนั่นเองหวังว่าคลิปนี้นะครับจะตอบปัญหาคาใจของคุณผู้ชมได้นะครับว่าทำไมเราติดตั้งฉนวนกันความร้อนไปแล้วแต่บ้านของเราก็ยังไม่เย็นสักทีนะครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ